มือใหม่หัดปลูกมาทางนี้จ้า
แพ
เพิ่งจะสั่งเซ็ตทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกมานะทุกคน
เดี๋ยว
เรามาดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะในเซตนี้ ได้เซตนี้มาเราสามารถปลูกผักได้จริงเลยนะจ๊ะ
ห่อ
มาแพ็คมาอย่างดีจ้าทุกคน ว้าว อันนี้จะเป็นใบออเดอร์ของเรานะทุกคน ครบถ้วนตามใบนี้นะ เดี๋ยวเราไปเช็คของกันว่าครบไหมกล่องโฟมแบบเจาะรูสิบสองรู
มี
แล้วก็มีถ้วยให้ด้วย แล้วก็มีถุงพลาสติกห่อกล่องโฟม แล้วก็มีเซตข้างในแล้วเรามาแกะถุงกันดูว่ามีอะไรบ้างในถุงนี้นะ อันนี้เป็นเซตทดลองปลูกนะทุกคน เขามีคำแนะนำให้เราครบถ้วนละเอียดมากที่ปลูกไม่เป็นได้อ่านนี้ก็คือรู้เรื่องปลูกเป็นได้แน่นอนจ้า
ใครที่
อันนี้ก็จะมีฟองน้ำไว้อนุบาลนะคะทุกคนฟองน้ำนี้สามารถเพาะได้ประมาณ
อ่า ฟอง
เก้าสิบหก ต้นมั้งถ้าแพทจะไม่ผิด แล้วเขาก็จะแถมเมล็ดมาให้เราด้วยร้อยเมล็ดนะ
หนึ่ง
แล้วก็จะมีน้ำยา เอ บี แล้วก็แถมสลิงมาด้วยจ้า
แล้วอันนี้
ก็จะเป็นถาดรองสำหรับอนุบาลผักของเรานะจ๊ะทุกคน ปริมาณปุ๋ยปริมาณน้ำเท่าไหร่เขามีบอกเขียนครบหมดละเอียดยิบจ้าไม่ต้องกลัวว่าเราจะปลูกไม่เป็นนะทุกคน
ไม่
เดี๋ยวไปรอลุ้น อี พี สองกันนะว่าแพรจะปลูกได้หรือไม่ได้ ต้นมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น เป็นกำลังใจให้แพรด้วยค่ะ รอลุ้นเด้อ